สวัสดีครับรายการอาจารย์มนพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ระยองนะฮะอยู่ที่ปั๊มกัน ก็เป็นสนามสเก็ตที่เรามากันบ่อยนะครับวันนี้อาจารย์เจี๊ยบก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับสนามสเก็ตเลยครับสนามสเก็ตตอนนี้นี่มันผุดขึ้นมาเยอะมากเลยนะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
pump track เนี่ย
ค่ะอาจารย์
อาจารย์เจี๊ยบมองยังไงฮะการเล่นกีฬาในสมัยก่อนกับการเล่นกีฬาในสมัยนี้เนี่ยมันมีรสนิยมของคนในยุคนี้กับยุคก่อนมันต่างกันยังไงบ้าง
อันนี้มองในมุมส่วนตัวนะคะอาจารย์ก็เทียบเอ่อเคียงกับต่างประเทศด้วยนะคะหรือในไทยด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนชอบอะไรที่มันเป็นท้าทายค่ะอาจารย์
มันโลกอินเทอร์เน็ตไงมันมันมาเร็วไปเร็วถูกป่ะคนเราเบื่อง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องการความท้าทายให้ชีวิตมันมีรสชาติ
ใช่ค่ะเหมือนต่างประเทศเนี่ยกระโดดลงจากเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กระโดดลงจากตึกสูง
หน้าผา
หน้าผา <chuckles>
เดินบนเชือก
เออ
เออ
ทำนองนี้ค่ะหรือบางคนนะไปดำน้ำกับปลาฉลามอย่างเงี้ยค่ะหรือดำน้ำในถ้ำที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ
คือเป็นเรื่องของความท้าทายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเออเนี่ยมันเป็นเหมือนกีฬาสมัยใหม่หรือเปล่านะที่ชอบความท้าทายหรือพวกเซิร์ฟ
อืม ความตื่นเต้น
เออเซิร์ฟต่างๆเนี่ยค่ะความตื่นเต้นคือใครที่ทำได้รู้สึกแบบมีพลัง <laughs> ใช่
เออ เออว่าเรามันแข็งแรง เราฝึกเยอะกว่าคนอื่น
อะไรทำนอง
เรามันเจ๋งเราเป็นซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะอาจารย์มันมันดูลักษณะเป็นแบบผาดโผนค่ะ
อย่างสนามนี้นะที่ผมมาเนี่ยผมก็จะเห็นมีคนมาเล่นทั้งสกูตเตอร์จักรยานสเก็ตบอร์ดแล้วก็โรลเลอร์เบลดหรืออินไลน์สเก็ตนะครับซึ่งกลายเป็นว่าเด็กยุคนี้ไม่เล่นกีฬาบาสไม่เล่นกีฬาวิ่งแข่งไม่เล่นวอลเลย์ไม่เล่นเปตองอ่ะอยากจะถามคุณลูกครับในฐานะที่คุณลูกเนี่ยเล่นสเก็ตเล่นกีฬาผาดโผนเนี่ยทำไมถึงชอบกีฬาประเภทนี้ครับ
เออ
เพราะว่ามันสนุกมันได้เล่นผาดโผนเช่นแบบนี้
อ๋อลงไปใน bowl นะมันผาดโผนดีใช่ไหม แล้วยังไงอีกมันมีคนเล่นอย่างอื่นอีกไหมเท่าที่มานีเคยเห็นมา
เคย
อ่าเล่นอะไรกัน
เอ่อ เดินบนตึก
โอ้เดี๋ยวบนตึก
เดินบนกระจก
โอ้ยว่ะใช่ใช่
เอ่อ เดินบนไม้ที่ห่างกัน
อ๋อกระโดดข้ามไปข้ามมาใช่ไหม
บน กระโดดข้ามบนภูเขา
โอเคมานาเคยเห็นอย่างนั้นมั้งไหม ไม่เคย
หน้าผาด้วย
อ๋อหน้าผาด้วยเหรอ โหสุดยอด
เชือกด้วย
เออยืนบนเชือกด้วย ทำไมเด็กยุคนี้มันชอบอะไรผาดโผนขนาดนี้ตั้งแต่เด็กอ่ะ
หนูชอบไหมลูก
พอจะตอบได้ไหม
หนูชอบไหมคะ
ชอบ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันท้าทาย
มันท้าทายนะ ใช่ป่ะอาจารย์เจี๊ยบมันท้าทาย
ชีวิตมันจืดเกินไป
อ่า <chuckles> น่าจะมั้งคะแต่ว่าส่วนตัวจะไม่เอาขอเป็นผู้ดู <laughs>
ชีวิตมันจืดเกินไป ครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่คิดเลยนะว่าผมจะมาต้องมาเล่นสเก็ตผาดโผนกับลูกเนี่ยตอนอายุประมาณสี่สิบแปดเนี่ย ซึ่งกระดูกกระเดี่ยวหรืออะไหล่ของผมก็ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะดังนั้นการเจ็บตัวเนี่ยมันอาจจะหายยากนะ แต่ด้วยความที่ลูกก็อยากให้ผมมาเล่นเป็นเพื่อนอ่ะก็เลยต้องเล่นด้วย อันนี้พ่อแม่สมัยใหม่ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้มันเข้ากับลูกอ่ะ
อืม
นะโดยเฉพาะพ่อแม่ที่แก่และมีลูกเด็กเนี่ยจะต้อง <laughs> รู้สึกเลยว่าจะต้องทันสมัยกับโลกยุคนี้
ค่ะ เพราะว่าแทนที่จะแบบเล่นสเก็ตในพื้นที่เรียบใช่ไหมคะ ก็เล่นบนอะไรเนี่ย ถนนที่มันเป็นคลื่นๆหรือในเอ่อ
ปั๊มแท็ก
<chuckles> เนี่ยอีกเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยค่ะ
เออ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้พาลูกมาเล่นนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่ามันมีกีฬาลักษณะนี้ด้วย
ใช่
ค่ะ
ไปแล้วลูกผม เนี่ยมันตื่นเต้น โอ้โหเนี่ยมันตื่นเต้นมาก
อา